สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงยาสระผมของแบรนด์ใบว่านนะคะ สำหรับตัวฉลากสีดำก็คือสูตรน้ำมันมะกอกและน้ำมันรำข้าว เขาบอกว่าป้องกันผมร่วง บำรุงรากผมให้แข็งแรง ดกดำเป็นเงางาม แล้วก็ส่วนที่เป็นฉลากสีเหลืองนะคะ ก็คือแชมพูน้ำมันมะพร้าว สำหรับสูตรนี้เขาบอกว่าบำรุงและฟื้นฟูเส้นผมเสีย แห้งแตกปลายผมหงอกก่อนวัย ทั้งสองตัวเขาอยู่ที่ 300 ml ราคาไม่ถึง 100 บาทนะคะ เราซื้อมาจาก Big C ค่ะ ตัวน้ำมันมะกอกและน้ำมันรำข้าวเขามีกลิ่นค่อนข้างหอมนะคะ หอมแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ แต่ว่าอธิบายไม่ถูก ส่วนตัวแชมพูน้ำมันมะพร้าวอะค่ะ เขาก็คือมีกลิ่นน้ำมันมะพร้าวเลยค่ะ ทั้งสองตัวนี้ก็คือตอนที่เราใช้อะค่ะ จากปกติเราใช้แชมพูแบรนด์อื่นอะเราสระแค่ 2 ครั้งเราก็รู้สึกสะอาดแล้ว แต่พอมาใช้ 2 ตัวนี้เราต้องสระถึง 3 ครั้งนะคะ ถึงจะรู้สึกสะอาด แต่ก็แอบคิดนะว่าที่เขาแบบว่าต้องสระ 3 ครั้ง เพราะว่าเขาใส่สารเคมีน้อยอะเขาใส่สารธรรมชาติค่อนข้างเยอะ เมื่อสารธรรมชาติมันเยอะ มันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันอ่อนโยน จึงต้องใช้หลายครั้งอะค่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าคิดถูกหรือคิดผิดนะคะ ส่วนเรื่องลดผมร่วงนี่ก็คือ โดยส่วนตัวไม่เห็นผลนะคะ ส่วนเรื่องผมหงอกก่อนวัย อันนี้เราว่ามันอยู่ที่กรรมพันธุ์นะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วของเราอะคือ ตอนนี้อายุ 38 แล้วมีผมหงอกบ้างเป็นบางเส้นนะคะ ทั้งสองตัวนี้ถ้าใครที่เป็นแนวที่รักธรรมชาติก็ น่าจะชอบนะคะ ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ